เรื่องเล่าขวัญผวา ผีในคุก เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่ง ที่ในอดีตเคยเป็นเรือนกักขังนักโทษเก่ามาก่อน จึงไม่แปลกที่จะกลายเป็นดินแดนที่ใช้ประหารนักโทษมากมายหลายศพจนนับไม่ถ้วน
โรงเรียนของเราน่ะเหรอ
ใช่ใช่ยายฉันเล่าให้ฟัง
มันก็นานนมมาแล้วนะ เขาอาจจะไปเกิดกันหมดแล้ว เฮ้ย หวังให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ เอาหมดเวลาพักเที่ยงละ ไปเรียนกันเถอะ
เย็นวันหนึ่ง นักเรียนชมรมสังคมต้องอยู่ศึกษาประวัติศาสตร์ที่โรงเรียนหลังเลิกเรียน กว่าอาจารย์จะปล่อยกลับก็ล่วงเลยเวลามาจนมืดค่ำ
อ้าว มืดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอาเด็กๆรีบกลับกัน ครูก็ติวซะเพลิน พรุ่งนี้อย่าลืมนะ สอบกันแต่เช้า สวัสดีครับคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคร
คุณครู
ู ห้องสังคมนั้นตั้งอยู่ที่ตึกห้าชั้นสามบริเวณมุมด้านหลังสุด
เฮ้ย ทั้งมืดทั้งหนาว นึกถึงเรื่องเล่าที่นายเล่าเลยอะ โอ้ยอย่าเพิ่งไปนึกถึงมันดี ไปรีบกลับบ้านกันเถอะ
ดังนั้นเมื่อจะกลับก็ต้องเดินจากด้านหลังมาลงบันไดด้านหน้า ขณะที่ตามรายทางก็มีไฟเพียงไม่กี่ดวง
ทำไมไม่ติดไฟเยอะๆเนี่ย น่ากลัวสุดๆเลยอะ ก็ต้องประหยัดงบอะแก
ระหว่างที่เหล่านักเรียนสังคมต่างรีบเดินออกมาเพื่อกลับบ้าน ปรากฏว่า ลิงดันลืมโทรศัพท์มือถือไว้ จึงต้องเดินกลับไปเอา พร้อมบอกให้นัดเพื่อนสนิท รออยู่ตรงนี้อย่าไปไหน จะรีบไปรีบกลับ
ลิงรีบกลับมานะ อย่าให้ฉันรอนาน
ขณะที่ครูและเพื่อนคนอื่นๆต่างรีบกลับ จึงขอตัวกลับไปก่อน
อ้าวนัดลิงเอ้ยรีบๆกลับนะเดี๋ยวครูกลับก่อนนะจ๊ะ ไปละรีบๆกลับนะ
ขณะที่นัดรอเพื่อนอยู่เพียงลำพังนั้น ก็เกิดได้ยินเสียงเพลงคล้ายๆรำสวด
อ้ายใครมาเล่นเพลงตอนนี้เนี่ย
แล้วก็เสียงคนตะโกนโวยวาย
อย่าอย่าผมไม่ไป ปล่อยผม ปล่อยผม อย่าทำผมเลยอ้า
วินาทีนั้น นัดเริ่มรู้สึกแปลกๆ ที่ดึกแล้วจะมีใครมาตะโกนร้องแบบนี้ได้
อืมมืดก็มืดใครมาตะโกนเนี่ย
เวลาผ่านไปสักพัก เสียงทุกอย่างเงียบไปจนน่าวังเวง นัดเริ่มรู้สึกกลัว พยายามมองซ้ายมองขวา แต่เพื่อนที่ไปเอาของก็ยังไม่กลับมา
ยายลิงมันไปไหนเนี่ยช้าจังเลย
ตอนนี้เริ่มมีเสียงคล้ายๆคนลากอะไรสักอย่าง คล้ายโซ่แว่วมา มันเริ่มดังขึ้นดังขึ้น แล้วก็ใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ จังหวะนั้นนัดทนไม่ไหว จึงคิดที่จะวิ่งหนีออกไป แต่ มีมือหนึ่งมาจับที่แขนของเธอไว้ แต่พอหันไปก็พบว่า คนที่มาจับมือคือลิง เพื่อนสนิทของเธอเอง นัดรีบถามลิง
ลิง เธอได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ซึ่งลิงก็ตอบกลับมาทันทีเลยว่า ได้ยิน เสียงคล้ายโซ่ใช่ไหม เพียงเท่านั้นแหละ ทั้งสองคนต่างจับมือกันวิ่งลงจากตึกแบบไม่คิดชีวิต
อ้าววิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วเฮ้ยกลัว ไอ้กูรีบกลับก่อนเนี่ยไม่กูไม่รอหนูมั่ง แกนั่นแหละลืมของอยู่ได้ไปเร็ว
ระหว่างที่วิ่งลงตึกอยู่ดีๆ นัดสะบัดมือลิงออกอย่างกระทันหัน และเดินกลับไปทางเดิม ราวกับเหมือนโดนสะกดจิต นัด แกจะไปไหนอะ นัด นัด ลิงรู้แล้วว่าเพื่อนต้องโดนอะไรบางอย่างแน่นอน จึงวิ่งเข้าไปหาพร้อมเขย่าตัว นัด นัด แกได้ยินฉันไหมนัด ตื่นสิตื่น นัด และตบหน้าเรียกสติเพื่อน เมื่อนัดกลับมามีสติ ทั้งสองไม่รีรออะไรแล้ว ทั้งคู่รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นสิ่งลี้ลับแน่นอน จึงรีบวิ่งลงตึกแบบไม่คิดชีวิต จนกระทั่งไปชนกับใครคนหนึ่ง ลุงคง ลุงคงช่วยหนูด้วย ลุงคง พอตั้งสติได้ก็รู้ว่าคนที่ชนนั้นคือคงพ่อของลิง คนเก่าแก่ของโรงเรียน ทั้งสองจึงเล่าเรื่องที่เจอให้ลุงคงฟังทันที หลังจากที่ได้ฟังเรื่องจากนักเรียนทั้งสอง ลุงคงถึงกับตกใจพร้อมเตือนว่า
ทำไมถึงไม่รีบลงมาพร้อมกันเยอะๆ ที่นี่เฮี้ยนมาก ลุงยังไม่กล้าขึ้นไปเลย หลายปีก่อนเคยมีเด็กหายไป ไม่มีแม้กระทั่งศพ
สองสาวได้ฟังถึงกับสั่นผวา ด้านนัดก็เล่าให้ฟังอีกว่า ตอนที่สะบัดมือลิง เพราะระหว่างวิ่งได้หันหลังกลับไปเห็นลิงยืนอยู่ จึงสะบัดมือออก เพราะคิดว่าเป็นมือผี แต่พอเดินไปหาลิง ร่างของลิงก็กลับเปลี่ยนเป็นผู้ชายเหมือนนักโทษ มีโซ่ตรวนคล้องขาอยู่ จากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอีกเลย มารู้สึกตัวอีกทีที่ถูกตบหน้า นับแต่เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครได้พบเห็นสองสาวนักเรียนสังคมนั้นอีกเลย เพราะอาจจะลาออกไปเรียนที่อื่น แต่เรื่องนี้ก็ยังคงถูกบอกเล่าจากปากต่อปาก สู่รุ่นน้องที่เข้ามาเรียนโรงเรียนแห่งนี้อยู่เรื่อยๆ จริงๆ เนี่ย เขาเล่ามาแบบนี้ล่ะ
น่ากลัว สยองสุดๆเลย แกจะกล้าขึ้นตึกปะเนี่ย แกไปขึ้นดิ ใครจะไปเรา
อุ้ย
เอาได้เวลาขึ้นเรียนแล้ว เฮ้ยยังไงก็ต้องไปอ่ะ ไปไปไปเรียนกัน
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปสนุกๆ จากช่อง EGO-ACT by ใหม่จังจ้า